ม่อนสวัสดีปีใหม่ก่อนครับ
สวัสดีสิ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ยกยกมือด้วยดิ
มือครับ
สวัสดีปีใหม่แค่นี้เหรอ
แค่นี้ครับ
อวยพรยัง
อวยพรแล้วครับ
อวยพรแบบไหนวะไม่ได้ยินเลย
ว่าไง
ไหว้อ๋อ
ดูสิ
ต้องพูดดิพูดออกออกออกเสียง
เป็นไงล่ะพ่ออาร์ม
เออ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ม่อนขออวยพร
ขออวยพรครับ
ให้ เอฟ ซี ทุกๆคน
ให้ เอฟ ซี ทุกคนครับ
อะไรอีกอะ
แค่นี้ครับ
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อวยพรแค่นี้เองเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยว เอฟ ซี จะได้ส่งยานมาให้อีกไง บอกสิ
เอฟ ซี ส่งยานมาให้ครับ
ม่อนอยากได้อะไรบอก เอฟ ซี สิลูก
อ่า
อยากได้ยานครับ
อยากได้ของขวัญปีใหม่ในปีนี้อะไร ได้อะไรแล้ว
ยาน
ไม่อยากได้ขนมเหรอ
อยากได้ขนม
มานี่ก่อน เออ
อยากได้อะไรบอกมา
เอาบอกก่อนบอกก่อน
อยากได้ขนมครับ
ขนม ขนมอย่างเดียวเหรอ
ขนมอย่างเดียวครับ
นมด้วยครับบอกดิ
อะไรบ้างเอาพูดไปหมดเลย
นมด้วยครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี เอฟ ซี ซื้อมาฝากให้
อะ
เดี๋ยว เอฟ ซี ซื้อซื้อมาฝากให้ อืมคำกับเอวนักเลงด้วยนะ
เฮ้ยนายแบบนายแบบก็เป็นนายแบบนั่นแหละ
เออ
เป็นไงล่ะ เออ ยิ้ม
อยากเป็นดาราอยากเป็นดารา
ดูกับเจ้ากระเป๋าด้วยนะ
ชอบมากเลยทีนี้
ชอบมากครับ
ชอบมากอ๋อ เอาบอกบอกให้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 ฝากบอก เอฟ ซี ไงว่าอยากได้อะไรบ้างอะเดี๋ยว เอฟ ซี ซื้อขนมมาให้
แค่นั้นแหละ
อ่าอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
แค่นั้นแหละ
แค่นั้นขนม
ขนมแค่นั้นแหละ
ขนมอะไรอ่ะ
ขนมแค่นั้นแหละ
นะ ปีใหม่ไม่ได้ไปไหนเหรอ
อะ
ฮะ
ไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหน
ใช่
ไม่ได้กลับบ้าน
ไม่ได้กลับบ้าน
เดี๋ยวปีใหม่ทำอะไรนี่ ฮะ ปีใหม่ทำอะไรบ้าง
ไม่รู้ครับ
โอ้หมวกนี่สวยเว้ย
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> หมวกนี่สวยนะ
สวยครับ
ใครใครซื้อให้
อ่า ไม่รู้ครับอยู่ข้างใน
ไม่รู้ครับ
อยู่ข้างใน
ใส่เพื่ออะไรเนี่ย
ใจเพื่อ ใจใจไว้
ฮะ ใส่เพื่ออะไรนะ
เขามาให้ยิงถุงใหญ่ๆสองถุงสามถุง
เหรอโอ้ ของที่เขาเอามาให้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ม่อนเรียกโอ้เรียกเรียก เรียกสวยดี
ใช่ครับ
เออ แล้วเสื้อผ้าไม่ไม่ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอา ปีใหม่ไม่คิดถึงบ้านเหรอ
คิดถึงบ้าน
คิดถึงบ้าน
คิดถึงมากมาก
คิดถึงมาม่า
คิดถึงมากมาก
มามาม่า
ใช่
ที่ที่บ้านเรียกมาม่าเหรอภาคใต้ภาคใต้แล้วพ่อเรียกอะไร
ใช่ครับ พ่อพ่อเรียก
เรียกว่าอะไรป้าป๊า
ป้าป๊าครับ
ป้าป๊า
ใช่ครับ
โอ้แม่เรียกมาม่า
แม่เรียกมามา
โอ้แล้วพี่อ่ะ
พี่เรียกอ่าพี่
เก่งนะ
พี่อะไรนะ
ปุกกี้
พี่
ปุกกี้
ปุกกี น้องอ่ะ
น้อง หมอปลาน้อง
นะ น้องเรียกอะไรนะ
น้องเรียก อ่าปุกกี้
ปุกกี
หมอปลาครับ
อา
หมอปลาครับ
ปา พ่อแม่อยู่ไหม
กินข้าวยัง
อยู่
ฮะ
คิดถึงบ้านไหม
คิดถึงครับ
ปีใหม่คิดถึง
ม่อนกินข้าวยัง
หล่อเลย หล่อเลย
ไปซื้อ
เออลองทำท่าทำท่าเราหล่อดิ
ซื้อนมให้ม่อนเนี่ย
อ่าทำท่าพ่อหล่อดิ
ไปซื้อนมให้ม่อน
ทำท่าหล่อดิ หล่อไหม
รอครับ
หล่อปีใหม่นี่หล่อนะ
รอครับ
หล่อคิดว่าตัวเองหล่อไหม
รอครับ
หล่ออยากมีแฟนไหม
อยากครับ
อยากอยากมีแฟนผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับ
เฮ้ยลุงพี่อยากมีแฟนผู้ชาย ทำไงอะ ทำไมถึงอยากมีผู้ชายอะ
ชอบครับ
อันน่าเห็นไหม
ชอบผู้ชาย
ชอบผู้ชายครับ
ชอบผู้ชาย
ไม่ชอบผู้หญิงเหรอ
ชอบผู้หญิงครับ
อ้าวชอบทั้งชายทั้งหญิงเลย
ใช่ครับ
ผู้ชายจะเอาไปทำอะไร
เอาเอาเอาไปแข่งงานแล้วก็ เอ้ยอ่าไปอ่าผู้หญิงครับ
ฮะ
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิง
เอาไป
ใช่ครับ
ผู้หญิงแต่งงานแล้วเอาไปทำอะไร
ทำงาน
อยู่กับผู้หญิงครับ
อยู่อยู่ทำอะไรกัน
อยากแต่งงานกับผู้หญิงครับ
เอออยากแต่งงานกับผู้หญิง
อยากแต่งงานกับผู้หญิง
ใช่ครับ
โตเยอะเลยนะม่อนเนี่ย
เดี๋ยวแต่งงานกับผู้หญิงแล้วจะเอาผู้หญิงไปทำอะไร
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ไม่รู้แล้วแต่งมาทำไมอ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
โตเป็นหนุ่มขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวผู้ชายอ่ะ ผู้ชายถ้าแต่งงานด้วยเอาไปทำอะไร
ฮะ
เมื่อกี้ว่าชอบผู้ชายด้วยอ่ะ
ชอบครับ
ชอบ
ม่อนยานหนูไปไหน
ชอบทั้งหญิงทั้งชายเลยเหรอ
ทั้งหญิงทั้งชายครับ
ทำยานที่ยานไปไหนแล้วล่ะ
อ๋อ
ยานไปไหน
มดอายุเท่าไหร่แล้ว
หลายปีแล้วครับ
อายุหลายปีแล้ว ประมาณกี่ปี
เยอะครับ
เยอะ ประมาณอะประมาณประมาณกี่ปี
ฮะ
ประมาณประมาณกี่ปี หืม
อายุเยอะครับ
เยอะ
เยอะแล
เยอะจนบอ้กไม่ถูกเลย
ว
ใช่ครับ
อ๋อ อ้วนขึ้นเปล่านี่ ดูหายปลาร้าไม่มีเลยนะ
อ้วน
หืม
อ้วนขึ้น
อ้วนหรือผอม
ผอมครับ
โต
ผอม
ใช่ครับ
โตเป็นหนุ่ม
คิดว่าตัวเองอ้วนหรือผอม
สูงสูงเท่าเท่าน้องอามไหมมั้งเนี่ย
ผอมครับ
สูงเท่าเท่าน้องอามอ่ะ
หนักเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่
อืม
น้ำหนัก
ฮะ เท่าไหร่
น้ำหนักเยอะครับ
เอาเอาถามแฟนอยากมีแฟนตัวเตี้ยหรือตัวสูง
ตัวเตี้ยครับ
ตัวเตี้ย
ตัวเตี้ย
เตี้ยกว่าเราใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาเอาเอาเท่าไหร่เท่าเท่าเอว
เท่าเอวครับ
อายุเท่าไหร่
อายุเยอะครับ
อยากมีแฟนอายุเท่าไหร่
ไม่รู้ครับ
สามสิบ
สามสิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
สิบห้า
สิบห้า
ไปสิบห้าไม่ได้ถ้าผู้เยาว์ ต้องเอา สัก ห้าสิบสี่สิบเป็นไง
เอาห้าสิบ
ชอบปะ เอาห้าสิบเอาแฟนอายุห้าสิบ
ม่อนไอ้ม่อน
ห้าสิบเอามาทำอะไร <laughs> เนี่ยเอาแฟนอายุห้าสิบมาทำอะไร
ไม่รู้
เขารอขึ้นนะนะอยู่เนี่ย ตอนเนี้ย
คิ้วดกนะ
คิ้วดก จมูกก็โด่ง
โด
ปีใหม่เนี่ยไปเที่ยวไหนบ้างถามดิ เขาได้ดูหนังมาถามดิเขาใช่นั่งอะ
ได้ดูหนังปะปีใหม่
ได้ดูหนังปะ
ไป ดูหนัง
ดูหนัง
หนังเรื่องอะไรเขาใช่เรื่องอะไร
ไม่รู้ครับ
เหรอ
ไม่รู้ครับดูเป็นอย่างเดียว
เรื่องเรื่องเสือเพ่นเปล่า
เป็นครับ
เสือเพ่นนะ
ใช่ครับ
โอ้แล้วเห็นน้องอาร์มแสดงปะ
เห็นครับ
นั่นแน่เห็นด้วยเห็นไหม
น้องน้องอาร์มเป็นไงบ้าง
อืม
ฮะ
น้องอาร์มหน้าตาเป็นไงบ้าง
อ่า
หน้าตาอย่างนั้นอะ
หน้าตาอย่างนั้นอะ หล่อป่ะหล่อป่ะในในในหนังหล่อป่ะ
ไม่หล่อ
ไม่หล่อตัวจริงหล่อป่ะ
ฮะ
ตัวจริง ตัวจริงหล่อกว่า
รอกา
แล้วกาแล้วกาเข้ามาแล้วกา
ตัวจริงหล่อกว่า
ใช่ครับรอกา
ในหนังไม่หล่อ
ในหนังไม่หล่อ
เหรอ เดี๋ยวมีมีหมอปลาด้วย หมอปลาหล่อเปล่าในหนัง
มีครับ หล่อครับ
หล่อแล้วตัวจริงอ่ะ
ตัวจริง ไม่ไม่หล่อครับ
<laughs> ในหนังหล่อตัวจริงไม่หล่อนะหมอปลา <laughs> เออ มันอยากอยากแสดงหนังปะ
อยากครับ
อยากอยากแสดงเรื่องอะไร ถ้าถ้าอยากแสดงอยากแสดงเรื่องอะไร
ไม่รู้ครับ
แสดงเป็นตัวอะไร
ไม่รู้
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 เป็นพระเอกไหม
เป็นพระเอกครับ
เป็นพระเอก ต้องตั้งชื่อพระเอกเลยชื่อจริงชื่ออะไรชื่อชื่อจริงชื่ออะไร
เป็นได้นะม่อนเนี่ย โลนะเนี่ย
ฮะ
ชื่อจริง
ชื่อจริงม่อนชื่ออะไร
มอนโดเรมอน
โดเรมอน ชื่อโดเรมอนเหรอ
ใช่ครับ
โดเรมอนเนี่ยต้องบินได้นะ
ใช่ครับ
เออมียานอวกาศด้วยยานอวกาศไปไหนอ่ะ
ยานอวกาศไม่มีครับ
พังไปแล้วเหรอ
พังไปแล้ว
โอ้ต้องไปซ่อมแล้ว
ใช่ครับ
ไม่น่า ตอนปีใหม่ไม่ได้ขี่กลับบ้านเลย
ได้ขี่ครับ
ขี่ ขี่ไปแล้วกลับ
ขี่แล้วกลับ
ขี่แล้วกลับมา เลยพังเลย
ใช่ครับ
ยานอวกาศพังเลยอืม เอาไปซ่อมแล้วใช่ไหม
ซ่อมแล้ว
ซ่อมแล้ว อือหือ
หมวกหมอนะอุ่นนะนะ
อุ่นเขาเรียกเองหมวกนี้เรียกเอง
เหรอ
เขาเรียกเอง
เอาไว้เลย
ก็
เอาไว้ใส่อุ่นๆเข้า
ม่อนนี่เขาหล่อแบบแบบคนใต้นะ คิ้วคิ้วดกมาก
อืมจมูกก็โด่ง
นี่นะ ถ้าดู ดูตัวจริงนะ
ตาก็สวย
เขาหล่อนะ
คมคมก็คม
คม หน้ายาวจมูกโด่ง
ตอนมาใหม่ๆก็พ่อมฟันนี้นะนี่เขาดูดิเป็นอ้วนขึ้นอืม
ดีขึ้น
เป็นผู้ใหญ่ขึ้น
หน้าคมแบบ
อืม
หล่อแบบแบบแบบคนใต้อะ
ใช่
หล่อ โตขึ้นอีกหน่อยหล่อตอนนี้ตอนนี้เท่าไหร่นะม่อนตอนนี้เท่าไหร่ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบเท่าไหร่
ยี่สิบปี
ยี่สิบปี ยี่สิบปีเต็ม
เต็มครับ
เต็ม แต่ยังไม่มีแฟนมีแฟนยัง
มีแฟนแล้วครับ
มีแฟนแล้ว
พอแล้ว
แฟนอยู่ที่ไหน
แฟนอยู่เชียงรายครับ
แฟนอยู่เชียงรายก็อยู่ไกลเว้ยแล้วไปหากันได้ยังไงเนี่ย ฮะ